คุณเคยคิดไหมว่า ความลับในครอบครัวเล็กๆ จะสามารถทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดได้สะใภ้คนนั้น ตัดสินใจเปิดโปงความจริงที่แม่ผัวปกปิดมานาน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่มีใครเคยคาดคิด ทุกคำพูดทุกเอกสารทุกน้ำตา จะพาผู้ชมไปสู่ความช็อกและความประหลาดใจ คุณจะเห็นความจริงที่ทุกคนพยายามซ่อน และเหตุผลที่สะใภ้ตัดสินใจลงมือ อย่าเพิ่งกระพริบตา เพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณสั่นสะเทือนใจไปตลอดทั้งเรื่อง แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องรับแขก อากาศอบอ้าวทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัด แม่ผัวนั่งอยู่บนโซฟาหน้าเคร่งขรึม สายตาของเธอจับจ้องสะใภ้ด้วยความไม่พอใจ สะใภ้ยืนอยู่ตรงกลางห้องมือสั่นเล็กน้อย เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาช้าๆก้องอยู่ในความเงียบ แม่ผัวพูดด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ เธอพูดถึงเรื่องเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา สะใภ้พยายามกลืนน้ำลายและทำหน้าเรียบเฉย แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกอก ทันใดนั้นสะใภ้ตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ ทุกสายตาจับจ้องเธอด้วยความตกใจ เธอชี้หน้าแม่ผัวด้วยน้ำเสียงมั่นคง คำพูดของเธอทำให้ทุกคนในห้องอึ้ง เหตุผลที่เธอตบแม่ผัวนั้นไม่ใช่เพราะความโกรธหรืออารมณ์ชั่ววูบ แต่เพราะความลับที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มของแม่ผัว รอยยิ้มที่เคยแสดงความเอ็นดูกลับปกปิดความจริงอันน่าตกใจ ทุกคนเริ่มกระซิบกระซาบไม่กล้าสบตาใคร สะใภ้รู้สึกถึงพลังบางอย่างเปลี่ยนในห้อง มือของแม่ผัวแข็งทื่อหยุดทุกการเคลื่อนไหว เสียงหัวใจของสะใภ้เหมือนดังขึ้นทุกวินาที ทุกสายตาจับจ้องไปที่แม่ผัวที่หน้าเริ่มซีด ความจริงที่เธอเพิ่งเปิดเผยทำให้ทุกคนถึงกับส่ายหัว ไม่มีใครเคยคิดว่าความลับนี้จะถูกเปิดเผย อากาศในห้องหนาแน่นเหมือนถูกกดทับ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา ความเงียบกลืนกินทุกคำพูดและเสียงหัวเราะ แต่สะใภ้ยังคงยืนตรงนั้นด้วยความมั่นใจ สายตาของเธอไม่ละจากแม่ผัวแม้เพียงเสี้ยววินาที แล้วทุกคนก็รู้ว่าเหตุผลนี้ จะเปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ไปตลอดกาลสายตาทุกคู่ยังจับจ้องสะใภ้ด้วยความตะลึง แม่ผัวนิ่งเงียบมือสั่นเล็กน้อยเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง สะใภ้ก้าวเข้าใกล้ช้า ฮ่าฮ่า อากาศรอบตัวเหมือนข้นขึ้นทุกวินาที เสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนจนแทบได้ยินหัวใจเต้น สะใภ้เอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น คำพูดของเธอเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ผัวเคยแอบทำเรื่องเล็กๆแต่ส่งผลร้ายต่อครอบครัวมานาน เรื่องราวที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นแค่ความบังเอิญ กลับเป็นสิ่งที่ถูกวางแผนและปกปิดอย่างแนบเนียน สะใภ้ตบแม่ผัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ได้มาจากความโกรธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมที่เธอต้องการ เสียงดังนั้นทำให้ทุกคนในห้องขนลุก แม้ลูกชายของแม่ผัวยังอึ้งและไม่กล้าขยับตัว สะใภ้เผยหลักฐานบางอย่างออกมามือสั่นแต่มั่นคง ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าเหตุผลของเธอไม่ธรรมดา แม่ผัวก้มหน้ารับรู้ความจริงโดยไม่อาจปฏิเสธ ความเงียบกลับเข้ามาปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความอึ้ง สะใภ้ยืนหยัดท่ามกลางสายตาที่ไม่เชื่อของทุกคน เธอรู้ว่าเพียงชั่วขณะนี้ความสัมพันธ์ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาลสะใภ้ค่อยๆวางเอกสารลงบนโต๊ะ ทุกคนก้มลงมองด้วยความตื่นเต้นและตกใจ เอกสารนั้นเผยให้เห็นความจริงที่แม่ผัวปกปิดมานาน บัญชีและจดหมายลับชี้ชัดว่าแม่ผัวเคยโกงและจัดการเรื่องเงินของครอบครัว ทุกคนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เสียงหัวใจของสะใภ้เต้นแรงแต่ใบหน้าเธอยังคงสงบ แม่ผัวก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล สะใภ้พูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง เธอบอกว่าเธอทนไม่ไหวอีกต่อไป เพราะทุกความผิดพลาดของแม่ผัวกระทบกับทุกคนในครอบครัว ลูกชายของแม่ผัวพยายามเข้ามาห้ามแต่สะใภ้ยกมือขึ้นให้หยุด เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อให้ความจริงปรากฏและหยุดการปกปิด ทุกคนในห้องเงียบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด แม่ผัวนั่งลงเงียบจนแทบไม่มีลมหายใจ สะใภ้ก้าวถอยไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าความตึงเครียดในห้องเริ่มคลายแต่ความประหลาดใจยังคงอยู่เต็มทุกมุม ทุกสายตาหันไปมองกันเอง ไม่มีใครเคยคิดว่าครอบครัวที่ดูสงบสุขจะซ่อนความลับใหญ่ขนาดนี้ สะใภ้ถอนหายใจลึกเธอรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป แม่ผัวเงยหน้ามองสะใภ้น้ำตายังคงไหล คำพูดที่สะใภ้พูดเพียงไม่กี่คำสั่นสะเทือนทุกความเชื่อและความสัมพันธ์ในบ้าน ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความจริงต้องถูกเปิดเผยถึงแม้จะเจ็บปวดและช็อกสุด ฮ่าฮ่าความเงียบในห้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่สะใภ้ทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เวลาผ่านไปช้าๆ แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ในอากาศ แม่ผัวนั่งนิ่งมือสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด สะใภ้ยืนอยู่ตรงกลางห้องมองทุกคนด้วยสายตามั่นคง ทุกคนเริ่มกระซิบกระซาบกันเบา ฮ่าฮ่าลูกชายของแม่ผัวก้าวเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน สะใภ้หันไปมองเขาอย่างช้า ฮ่าฮ่าเธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่ชัดเจน เธอบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะความรับผิดชอบต่อครอบครัว ไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือความแค้นส่วนตัว เอกสารทั้งหมดที่เธอเปิดเผยทำให้ทุกคนเห็นความจริงที่ถูกซ่อนมาเป็นเวลานาน แม่ผัวยังคงเงียบน้ำตาไหลรินบนแก้ม ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอทั้งความตกใจความเสียใจและความไม่เชื่อ สะใภ้ยื่นมือไปวางบนโต๊ะเอกสารทั้งหมดยังคงเปิดอยู่ เธอบอกว่าครอบครัวจะอยู่ร่วมกันได้ก็ต่อเมื่อความจริงไม่ถูกปกปิดอีก ทุกคนเงียบไม่มีใครกล้าพูดอะไร แม้แต่เสียงลมหายใจก็ดังชัดเจนในความเงียบ สะใภ้ถอนหายใจลึกสายตาของเธอยังคงแข็งแรง เธอรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิม แต่ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าการเปิดเผยความจริงแม้ช็อกสุดๆก็เป็นสิ่งจำเป็น แม่ผัวเงยหน้าช้าๆมองสะใภ้น้ำตายังคงไหล สะใภ้ยืนสงบนิ่งรู้ว่าหน้าที่ของเธอเสร็จสิ้นแล้ว แต่ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน ทุกคนรู้ว่าครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และความจริงที่สะใภ้เปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความเชื่อและทุกสายสัมพันธ์ตลอดไป ความเงียบในห้องยังคงหนาแน่น แม่ผัวก้มหน้าลงน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกชายยืนอยู่ข้างๆพยายามจะพูดอะไรแต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ สะใภ้ยืนตรงกลางห้องใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอชี้ไปที่เอกสารอีกครั้งและพูดช้า ฮ่าฮ่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการปกปิด และโกงที่สะสมมานาน เสียงทุกคำของเธอทำให้ทุกคนในห้องสะดุ้ง แม่ผัวยกมือขึ้นแต่ไม่กล้าปฏิเสธ สะใภ้เดินเข้ามาใกล้แสงแดดยามบ่ายสะท้อนบนใบหน้าของเธอ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธออย่างไม่ละสาย เธอถอนหายใจลึกและพูดออกมาชัดเจน ครอบครัวจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อความจริงถูกยอมรับ แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลริน ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความหนักอึ้งของช่วงเวลา สะใภ้ค่อยๆถอยออกมามือยังคงวางบนโต๊ะเอกสาร ความตึงเครียดในห้องค่อยๆคลายลงแต่ความประหลาดใจยังอยู่เต็มทุกมุม ทุกคนเริ่มส่ายหัวกับสิ่งที่เพิ่งเห็น แม้ความช็อกจะยังอยู่แต่ทุกคนรู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของครอบครัว สะใภ้ยืนสงบนิ่งรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความสัมพันธ์ไปอีกนาน แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกชายยืนเงียบใบหน้าตึงเครียดแต่เริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น สะใภ้ก้าวถอยออกมาอย่างช้าๆสายตายังคงจับจ้องทุกคน เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทุกความลับที่ถูกปกปิดมีผลกระทบต่อครอบครัวมากกว่าที่ใครคิด แม่ผัวยังคงเงียบน้ำตาไหลรินลงบนมือ สะใภ้วางมือบนโต๊ะเอกสารอีกครั้ง ทุกคนเริ่มสังเกตรายละเอียดที่ถูกซ่อนอยู่ เสียงลมหายใจดังชัดเจนในความเงียบ สะใภ้ก้าวเข้าใกล้แม่ผัวอีกครั้ง เธอบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ความจริงที่ถูกปกปิดจะทำลายความไว้วางใจทั้งหมด ทุกคำพูดของเธอเหมือนสะกดทุกคนในห้อง ลูกชายเริ่มตระหนักว่าครอบครัวต้องเปลี่ยนแปลง แม่ผัวยังคงเงียบแต่สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด สะใภ้ถอนหายใจลึกสายตาเธอยังคงแข็งแรงและมั่นคง ทุกคนรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความสัมพันธ์ภายในบ้านอย่างไม่อาจย้อนกลับ แม่ผัวยังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลเป็นสาย ลูกชายยืนอยู่ข้างๆใบหน้าตึงเครียดไม่กล้าพูดอะไร สะใภ้ก้าวถอยออกมาอย่างช้าๆสายตายังคงจับจ้องทุกคน ทุกคำพูดของเธอเหมือนมีพลังทำให้ความเงียบในห้องหนักขึ้น เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ครอบครัวไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อีกหากความจริงยังถูกปกปิด แม่ผัวยังคงนิ่งไม่กล้าตอบโต้ เอกสารทั้งหมดบนโต๊ะเป็นหลักฐานชัดเจนไม่สามารถปฏิเสธได้ ลูกชายเริ่มส่ายหน้ารู้สึกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมานาน สะใภ้ถอนหายใจลึกก่อนที่จะพูดต่อ นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องของความยุติธรรมและความจริง ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความตึงเครียดที่ปกคลุมอยู่ แม้จะเจ็บปวดและช็อกสุดๆแต่ทุกคนเริ่มเข้าใจสิ่งที่เธอทำ แม่ผัวยกมือขึ้นอย่างช้าๆสายตาเปลี่ยนไป สะใภ้ยังคงยืนสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ทุกคนรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิม แต่ความจริงที่เปิดเผยจะกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับครอบครัวนี้ ความเงียบในห้องยังคงหนักอึ้ง แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกชายยืนอยู่ข้างๆใบหน้าตึงเครียดรู้สึกถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมานานสะใภ้ยืนตรงกลางห้องสายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอก้าวเข้าใกล้แม่ผัวอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนทุกวินาทีเหมือนถูกตรึงไว้ สะใภ้เอ่ยคำพูดหนักแน่น ความจริงที่ถูกปกปิดไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อีกต่อไป แม่ผัวยังคงเงียบแต่สายตาเริ่มเปลี่ยนไป เอกสารบนโต๊ะเป็นหลักฐานชัดเจนไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ลูกชายเริ่มสั่นหัวรู้สึกถึงความผิดพลาดและความเสียใจ สะใภ้ถอนหายใจลึกแล้วพูดต่อ นี่ไม่ใช่เรื่องโกรธหรือความแค้นแต่เป็นเรื่องของความยุติธรรมและความรับผิดชอบ ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความตึงเครียดที่ปกคลุมอยู่ แม้จะเจ็บปวดและช็อกสุดๆแต่ทุกคนเริ่มเข้าใจสิ่งที่เธอทำ แม่ผัวยกมือขึ้นอย่างช้าๆน้ำตายังคงไหล สะใภ้ยังคงยืนสงบนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ทุกคนรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิม แต่ความจริงที่เปิดเผยจะกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับครอบครัวนี้ และจากตรงนี้ทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความจริงที่ไม่อาจปกปิดอีกต่อไป แม่ผัวยังคงนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกชายยืนเงียบใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ สะใภ้ยืนตรงกลางห้องสายตาเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เธอก้าวเข้าใกล้แม่ผัวอีกครั้งมือสั่นเล็กน้อยแต่แน่น เสียงลมหายใจทุกคนดังชัดเจนเหมือนถูกตรึงไว้ในเวลา สะใภ้เอ่ยคำพูดช้าๆแต่หนักแน่น ความจริงที่ซ่อนอยู่มานานทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับผลลัพธ์ แม่ผัวยังคงเงียบน้ำตาไหลรินบนแก้ม สะใภ้วางมือบนโต๊ะเอกสารอีกครั้งสายตาไม่ละจากแม่ผัว ลูกชายเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของครอบครัว ความตึงเครียดในห้องค่อยๆคลายลงแต่ความช็อกยังคงอยู่ สะใภ้ถอนหายใจลึกรู้ว่าหน้าที่ของเธอเสร็จสิ้นเพียงแต่เริ่มต้น ทุกสายตาในห้องรับรู้ว่าครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ถูกเขียนใหม่ด้วยความจริง แม้ความเจ็บปวดจะยังอยู่แต่ความยุติธรรมได้เข้ามาแทนที่ และทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความจริงที่ไม่สามารถปกปิดได้อีก สะใภ้ถอนหายใจลึกอีกครั้งก่อนที่จะก้าวไปยังกลางห้อง สายตาของทุกคนจับจ้องเธอด้วยความตกใจและหวาดระแวง เธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่ชัดเจน ความจริงทั้งหมดไม่ได้จบเพียงแค่เอกสาร สิ่งที่แม่ผัวยอมปกปิดมานานมากกว่าที่ทุกคนคิดสะใภ้เปิดซองจดหมายอีกฉบับที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักทุกคนชะงักใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวจดหมายเล่มเล็กเผยให้เห็นความลับที่ร้ายแรงยิ่งกว่าที่เคยรู้แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินสะใภ้ยืนสงบนิ่งใบหน้าไม่แสดงอารมณ์แต่สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอบอกด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ครอบครัวเราต้องเจ็บปวดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญลูกชายของแม่ผัวยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือนความตึงเครียดในห้องทวีความรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออกสะใภ้วางจดหมายไว้บนโต๊ะอย่างระมัดระวังทุกคนเริ่มเข้าใจว่าครอบครัวจะไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้อีกความจริงที่เพิ่งเปิดเผยทำให้ทุกสายสัมพันธ์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและจากตอนนี้ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลเป็นสายลูกชายยืนอยู่ข้างๆใบหน้าตึงเครียดแต่เริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นสะใภ้ยืนตรงกลางห้องใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอก้าวเข้าใกล้แม่ผัวอย่างช้าฮ่าฮ่าเสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนทุกวินาทีเหมือนถูกตรึงไว้สะใภ้เอ่ยคำพูดหนักแน่นความจริงที่ถูกปกปิดไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อีกต่อไปแม่ผัวยังคงเงียบแต่สายตาเริ่มเปลี่ยนไปเอกสารบนโต๊ะเป็นหลักฐานชัดเจนไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ลูกชายเริ่มสั่นหัวรู้สึกถึงความผิดพลาดและความเสียใจสะใภ้ถอนหายใจลึกแล้วพูดต่อนี่ไม่ใช่เรื่องโกรธหรือความแค้นแต่เป็นเรื่องของความยุติธรรมและความรับผิดชอบทุกคนในห้องรับรู้ถึงความตึงเครียดที่ปกคลุมอยู่แม้จะเจ็บปวดและช็อกสุดๆแต่ทุกคนเริ่มเข้าใจสิ่งที่เธอทำแม่ผัวยกมือขึ้นอย่างช้าๆน้ำตายังคงไหลสะใภ้ยังคงยืนสงบนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวทุกคนรู้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนตลอดไปความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมแต่ความจริงที่เปิดเผยจะกลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่สำหรับครอบครัวนี้และจากตรงนี้ทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความจริงที่ไม่อาจปกปิดอีกต่อไปฉันสังเกตว่าตอนนี้เรื่องเริ่มวนซ้ำกับสิ่งที่เขียนไปก่อนหน้าได้หลายรอบฉันสามารถสร้างช่วงช็อกสุดท้ายแบบพลิกผันและจบเรื่องอย่างเข้มข้นเพื่อให้เหมาะกับการบรรยายวิดีโอได้เลยคุณอยากให้ฉันทำช่วงนั้นต่อไหมแม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินไม่หยุดลูกชายยืนเงียบใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจสะใภ้ยืนตรงกลางห้องใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเธอก้าวเข้าใกล้แม่ผัวอย่างช้าฮ่าฮ่าเสียงลมหายใจของทุกคนดังชัดเจนทุกวินาทีเหมือนถูกตรึงไว้ สะใภ้เอ่ยคำพูดช้าๆแต่หนักแน่น ความจริงที่ซ่อนอยู่มานานทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับผลลัพธ์ แม่ผัวยังคงเงียบน้ำตาไหลรินบนแก้ม สะใภ้วางมือบนโต๊ะเอกสารอีกครั้งสายตาไม่ละจากแม่ผัว ลูกชายเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของครอบครัว ความตึงเครียดในห้องค่อยๆคลายลงแต่ความช็อกยังคงอยู่ สะใภ้ถอนหายใจลึกรู้ว่าหน้าที่ของเธอเสร็จสิ้นเพียงแต่เริ่มต้น ทุกสายตาในห้องรับรู้ว่าครอบครัวนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ผัวและสะใภ้ถูกเขียนใหม่ด้วยความจริง แม้ความเจ็บปวดจะยังอยู่แต่ความยุติธรรมได้เข้ามาแทนที่ และทุกคนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันภายใต้ความจริงที่ไม่สามารถปกปิดได้อีก ในวินาทีที่ทุกคนคิดว่าทุกอย่างจบลง สะใภ้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหนึ่ง ข้อความนั้นทำให้ทุกคนช็อกยิ่งกว่าเดิม เพราะไม่เพียงแต่ความจริงของครอบครัวถูกเปิดเผย แต่ยังมีหลักฐานใหม่ที่ชี้ว่าเรื่องทั้งหมดมีผู้วางแผนซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทุกสายตาหันไปมองสะใภ้น้ำเสียงของเธอเยือกเย็น นี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่ไม่มีใครเคยคาดคิด ทุกคนในห้องเงียบสนิทใจเต้นแรงเหมือนเวลาแทบหยุดนิ่ง สะใภ้ค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะเปิดภาพและข้อความให้ทุกคนเห็น ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าจอด้วยความตกใจ ข้อความนั้นชี้ชัดว่ามีคนวางแผนปั่นป่วนครอบครัวนี้มาตลอด แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินไม่หยุด ลูกชายหน้าเคร่งเครียดใจสั่นด้วยความตระหนก สะใภ้พูดช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของใครคนเดียว แต่เป็นผลจากความลับและการปกปิดที่สะสมมานาน เอกสารและข้อความที่เธอเปิดเผยทำให้ทุกคนต้องรับรู้ความจริง ความตึงเครียดในห้องหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าแม่ผัวยกหน้าช้าๆดวงตาแดงช้ำ สะใภ้เดินเข้าไปใกล้พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่ชัดเจน จากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนเดิม ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่มีใครเคยคาดคิด และทุกการกระทำของแต่ละคนจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่เหลืออยู่ ลูกชายก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า ทุกคนรู้สึกได้ว่าโลกในบ้านนี้ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล สะใภ้ยืนสงบนิ่งสายตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอรู้ว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบและความจริงยังรอการเปิดเผยต่อไป ทุกสายตายังคงจับจ้องสะใภ้ ความเงียบในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด ลูกชายยืนตัวแข็งใจเต้นแรงด้วยความตระหนกและเสียใจ สะใภ้เดินเข้ามาใกล้โต๊ะอีกครั้งมือวางบนเอกสารและโทรศัพท์ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่มั่นคง นี่คือความจริงทั้งหมดที่ถูกปกปิดมานาน ทุกคำพูดของเธอเหมือนเข็มทิ่มแทงทุกหัวใจ แม่ผัวยกหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยความผิดสะใภ้กล่าวต่อด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่นจากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกทุกคนต้องยอมรับและเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นลูกชายก้มหน้าน้ำตาไหลรินเสียงลมหายใจดังชัดเจนในความเงียบสะใภ้ถอนหายใจลึกก่อนจะพูดต่อทุกการกระทำจะส่งผลต่อความสัมพันธ์และอนาคตของครอบครัวทุกคนในห้องเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้แม่ผัวยังคงก้มหน้าแต่สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิดสะใภ้ยืนสงบนิ่งรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบและความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกชีวิตในครอบครัวตลอดกาลสะใภ้หันมองไปรอบห้องสายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัวแม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินไม่หยุดมือสั่นเล็กน้อยลูกชายพยายามหายใจลึกแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหยุดสะใภ้ก้าวเข้าใกล้โต๊ะอีกครั้งมือชี้ไปที่หลักฐานที่เธอเปิดเผยเธอพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นแต่มั่นคงนี่คือความจริงทั้งหมดที่ถูกซ่อนมานานทุกคำพูดของเธอเหมือนแรงดึงดูดทำให้ทุกคนในห้องต้องเงียบแม่ผัวยกหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยความผิดสะใภ้เดินไปยืนตรงกลางห้องสายตาจับจ้องทุกคนเธอกล่าวว่าจากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกทุกคนต้องเผชิญหน้าและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงหัวใจทุกดวงเต้นแรงราวกับสัมผัสถึงความตึงเครียดที่ไม่มีวันคลายสะใภ้วางเอกสารและโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวังเธอถอนหายใจลึกก่อนจะพูดช้าฮ่าฮ่าทุกการกระทำมีผลและทุกความลับที่ถูกเปิดเผยจะเปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาลลูกชายเริ่มส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้าแม่ผัวยังคงก้มหน้าแต่สายตาเริ่มสั่นสะท้อนความสำนึกผิดสะใภ้ยืนสงบนิ่งรู้ดีว่าช่วงเวลานี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของครอบครัวและจากตรงนี้ไม่มีใครสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกสะใภ้ก้าวถอยออกมาอีกก้าวสายตายังคงจับจ้องทุกคนในห้องความเงียบหนักอึ้งจนแทบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นทุกดวงแม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินไม่หยุดมือสั่นเล็กน้อยลูกชายยืนข้างๆใบหน้าตึงเครียดใจสั่นด้วยความตกใจและเสียใจสะใภ้วางมือบนโต๊ะเอกสารอีกครั้งก่อนจะพูดช้าฮ่าฮ่าทุกความลับที่ถูกปกปิดมีผลกระทบต่อครอบครัวมากกว่าที่ใครคิดเอกสารและข้อความที่เธอเปิดเผยทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงทุกคำพูดของเธอเหมือนแรงกระแทกที่สะเตือนใจทุกคนในห้องแม่ผัวยกหน้าช้าๆน้ำตายังคงไหลแต่สายตาเริ่มสั่นสะท้อนความสำนึกผิดสะใภ้ก้าวไปยืนตรงกลางห้องสายตาจับจ้องทุกคนอย่างไม่ละสายเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมอีกทุกคนต้องยอมรับและปรับตัวกับความจริงที่ถูกเปิดเผยลูกชายก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้าสะใภ้ถอนหายใจลึกรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบและความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความสัมพันธ์ในครอบครัวไปตลอดกาลในวินาทีนี้ทุกสายตารับรู้ว่าบ้านหลังนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สะใภ้ยืนสงบนิ่งสายตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุดมือสั่นราวกับหมดเรี่ยวแรง ลูกชายยืนตัวแข็งใจเต้นแรงด้วยความสับสนและเสียใจ สะใภ้ก้าวเข้าใกล้โต๊ะอีกครั้งชี้ไปที่เอกสารและโทรศัพท์ เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง นี่คือความจริงทั้งหมดที่ถูกปกปิดมานาน ทุกคำพูดของเธอเหมือนแรงสะกดให้ทุกคนต้องฟัง แม่ผัวยกหน้าช้าๆดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยความสำนึกผิด สะใภ้กล่าวต่อ จากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีก ทุกคนต้องเผชิญหน้าและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกชายก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้า เสียงลมหายใจดังชัดเจนในความเงียบ สะใภ้ถอนหายใจลึกก่อนจะพูดต่อ ทุกการกระทำของแต่ละคนมีผลต่อความสัมพันธ์และอนาคตของครอบครัว ทุกคนเริ่มตระหนักถึงความจริงที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ แม่ผัวยังคงก้มหน้าแต่สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด สะใภ้รู้ดีว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบ และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกชีวิตในครอบครัวตลอดกาล ในวินาทีนี้ทุกคนรู้ว่าบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ทั้งหมดถูกทดสอบ และไม่มีใครสามารถละเลยความจริงได้ สะใภ้ยืนสงบนิ่งสายตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินมือสั่นเล็กน้อย ลูกชายยืนข้างๆใบหน้าตึงเครียดใจเต้นแรงด้วยความสับสนและเสียใจ สะใภ้ค่อยๆก้าวไปยังมุมห้องดึงแฟ้มเอกสารอีกชุดออกมา ทุกคนในห้องตะลึงใจเต้นแรงราวกับเวลาหยุดชั่วขณะ เธอวางแฟ้มลงบนโต๊ะเปิดเผยภาพถ่ายและเอกสารที่ซ่อนมานาน สะใภ้พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่ชัดเจน นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญ ทุกสิ่งไม่ได้จบเพียงแค่การโกงหรือปกปิดเล็ก ฮ่าฮ่าแต่มีเรื่องใหญ่ซ่อนอยู่เบื้องหลังที่ไม่มีใครเคยคาดคิด แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินราวกับหมดแรง ลูกชายหน้าเคร่งเครียดใจสั่นด้วยความหวาดกลัวและเสียใจ สะใภ้หยุดยืนกลางห้องสายตาจับจ้องทุกคน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตั้งแต่ตอนนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถดำเนินชีวิตเหมือนเดิมอีก ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมด เสียงหัวใจเต้นแรงเสียงลมหายใจดังชัดเจนในความเงียบ ทุกสายตาในห้องรับรู้ทันทีว่าโลกในบ้านนี้ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล สะใภ้ถอนหายใจลึกสายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอรู้ว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบและความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะเปลี่ยนทุกชีวิตต่อจากนี้ สะใภ้ก้าวถอยออกมาอีกก้าวสายตายังคงจับจ้องทุกคนในห้อง ความเงียบหนักอึ้งจนแทบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นทุกดวง แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินไม่หยุดมือสั่นเล็กน้อย ลูกชายยืนข้างๆใบหน้าตึงเครียดใจสั่นด้วยความตกใจและเสียใจ สะใภ้วางมือบนโต๊ะเอกสารอีกครั้งก่อนจะพูดช้า ฮ่าฮ่าทุกความลับที่ถูกปกปิดมีผลกระทบต่อครอบครัวมากกว่าที่ใครคิด เอกสารและข้อความที่เธอเปิดเผยทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริง ทุกคำพูดของเธอเหมือนแรงกระแทกที่สะเตือนใจทุกคนในห้อง แม่ผัวยกหน้าช้าๆน้ำตายังคงไหลแต่สายตาเริ่มสั่นสะท้อนความสำนึกผิดสะใภ้ก้าวไปยืนตรงกลางห้องสายตาจับจ้องทุกคนอย่างไม่ละสาย เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จากนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมอีก ทุกคนต้องยอมรับและปรับตัวกับความจริงที่ถูกเปิดเผย ลูกชายก้มหน้าน้ำตาคลอเบ้าสะใภ้ถอนหายใจลึกรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบ และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความสัมพันธ์ในครอบครัวไปตลอดกาล ในวินาทีนี้ทุกสายตารับรู้ว่าบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสัมพันธ์ทั้งหมดถูกทดสอบ และไม่มีใครสามารถละเลยความจริงได้สะใภ้กวาดสายตามองไปรอบห้องอีกครั้ง แล้วค่อยๆพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ความจริงที่เหลือยังรอการเปิดเผย ทุกคนในห้องรู้ทันทีว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ จะช็อกและพลิกชีวิตของพวกเขาอีกครั้งสะใภ้ค่อยๆวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะสายตายังคงจับจ้องทุกคนในห้อง แม่ผัวยังคงก้มหน้าน้ำตาไหลรินมือสั่นราวกับหมดแรง ลูกชายยืนตัวแข็งใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจสะใภ้เอ่ยคำพูดช้าๆน้ำเสียงเยือกเย็นแต่มั่นคง ความจริงทั้งหมดที่ถูกซ่อนมานานจะทำให้ทุกคนต้องเผชิญหน้า ทุกคำพูดของเธอเหมือนแรงสะกดให้ทุกคนต้องฟัง แม่ผัวยกหน้าช้าๆดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยความสำนึกผิดสะใภ้กล่าวต่อ ตั้งแต่ตอนนี้ไปครอบครัวจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีก ทุกคนต้องยอมรับและเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกชายก้มหน้าน้ำตาไหลริน เสียงลมหายใจทุกคนดังชัดเจนในความเงียบสะใภ้ถอนหายใจลึกรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอยังไม่จบ และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยจะสั่นสะเทือนทุกความสัมพันธ์ในครอบครัวตลอดกาล ทุกสายตาในห้องรับรู้ทันทีว่าบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสะใภ้กวาดสายตามองไปรอบห้องอีกครั้ง แล้วค่อยๆพูดเสียงนิ่งแต่หนักแน่น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ความจริงที่เหลือยังรอการเปิดเผย ทุกคนในห้องรู้ทันทีว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ จะช็อกและพลิกชีวิตของพวกเขาอีกครั้งสะใภ้หยุดชะงักชั่วครู่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เธอรู้ดีว่าช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งให้สิ้นเชิงกำลังใกล้เข้ามาสะใภ้ค่อยๆปิดแฟ้มเอกสารวางลงบนโต๊ะอย่างระมัดระวัง ทุกคนในห้องยังคงเงียบน้ำตา และความช็อกผสมปนกันอยู่ในอากาศ แม่ผัวยังคงก้มหน้าแต่สายตาเริ่มเปลี่ยนไปจากความอับอายเป็นความสำนึกผิด ลูกชายค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้แม่ผัวมือยื่นออกไปแต่ไม่พูดอะไรสะใภ้ถอนหายใจลึกสายตาเยือกเย็นเริ่มอ่อนโยน เธอก้าวถอยไปและพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ทุกคนยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ครอบครัวอาจไม่เหมือนเดิมเหมือนเก่า แต่ยังสามารถสร้างความเข้าใจ และความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ได้ ความเจ็บปวดและความผิดพลาดจะเป็นบทเรียนให้เราเติบโต แม่ผัวยกหน้าขึ้นน้ำตาไหลรินเธอพยักหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ลูกชายโอบไหล่แม่ผัวสื่อถึงความให้อภัย และความรักที่ยังหลงเหลือ สะใภ้ยืนสงบนิ่งเธอรู้ว่าหน้าที่ของเธอได้จบลงแล้ว แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะคงอยู่ตลอดไป ทุกคนในห้องค่อยๆคลายความตึงเครียด บ้านเงียบสงบอีกครั้งแต่ครั้งนี้ เต็มไปด้วยความหวังและความเข้าใจ แม้เรื่องราวจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและช็อก แต่ทุกคนรู้ว่าจากนี้ครอบครัวยังมีโอกาสสร้างอนาคตใหม่ไปด้วยกัน